เอาละครับก็กราบสวัสดี คุณผู้ชมทุกท่าน ในช่อง NTP ด้วยนะครับ ก็วันนี้ <laughs> ทำไมต้องกระซิบวะเนี่ย ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่คนเดียวนะครับ เพราะว่า <laughs> เพื่อนผมจากไปแล้วทุกคน เพื่อนผมไปทำงานนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ฉายเดี่ยวเหมือนเดิมนะครับก็ อยากจะขอโทษคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่ผม มาไม้หายนะจริงนี่มาไม้หายจริงนะ ลงคลิปปุ๊บเดือนหนึ่งปั๊บไปโอ้โหมาลงคลิปปุ๊บเดือนหนึ่งปั๊บไปโอ้โหคุณผู้ชมบอกว่าเฮ้ยมึงจะมาอย่างงี้มึงอย่ามาเลย <laughs> โอเคนะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Kamen Rider เหมือนเดิมนะครับไหนใครคิดถึงบ้างใครคิดถึงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับก็วันนี้ผมจะมาเล่น มาสค์ไรเดอร์ความเร็วนะครับ ตัวแรกแล้วกันผมจะเล่นเป็นไฟแล้วกันนะฮะมันเร็วนะครับร่างไหนวะ นี่ ร่างนี้เร็วนะไฟ Excel นะครับ เจอตัวไหนดีเร็วเจอเร็วปะ ลองปะเร็วเจอเร็วดีกว่าก็ขอโทษทุกคนด้วยครับที่แบบ มาไม้หายนะครับก็จะพยายามทำให้มีเวลานะครับแต่มันก็ไม่ค่อยมีเวลามาทำให้ดูนะครับ มา สวัสดีครับโต นี่พี่เทพเทนโดของเรานะครับแม่ง คิดถึงเหลือเกินนะฮะ อันนี้คือบอทระดับยากสุดนะฮะ หรือเปล่าจำไม่ได้ใช่น่าจะบอทระดับยากสุด ไอ้ นี่ไฟเอ็กเซล นี่สิบวิสิบวิสิบวิโอ้โหโอ้โห ต่อย โอเค ปิดฉากด้วยโอ้โหแม่งกดก่อนกู <laughs> แม่งกดก่อนกูด้วยเอาละครับจังหวะนี้ครับคาบุโตะหรือไฟจะเป็นไฟ ชนะครับ โอเคมาดูกันลุ้นกัน นี่ไฟ Excel เป็นไฟชนะครับ นี่มาดิ คือไอ้ไฟ Excel เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับแบบจริงตอนเวลาเล่นไม่ค่อยได้เล่นเลยเล่นแต่ร่างอะไรว่าร่างสุดยอดของไฟอะ บึมบัมซัมเบเฮ่ต้มนี่ไง มาดูความเร็วเขาหน่อยว่าใครจะเก่งกว่ากันนะฮะยกแรกให้ไฟไปแล้วกันอย่ายก2คาบุโตะมันจะเอาจริงแล้วผมเราจะต้องรับให้ดีนะ กันให้ดี <laughs> ไอ้ เล่นคนเดียวก็จะเงาเงาเนี่ย โอ้ยเหี้ยเอื้อมันเอาจริงแล้ว เทนโดมันเอาจริงแล้ว มันเอาจริงเอายังไงฮะ โอ้ยไม่โดน หมัด มาไฟเอ็กเซล นี่ คอกอัพเหมือนกันเหรอ เฮ้ยคือว่ามันคอกอัพนะเมื่อกี้ 10 วิ10 วิแม่งนานกันนะเนี่ย สวัสดีจ้า โอ้โหแม่งกดก่อนกูอีกแล้ว อีกแล้วยังแม่งฉายซ้ำรอบใส่ซ้ำ <laughs> ใส่ช้ำเลยเฮีย มาครับจังหวะนี้ พี่เทพเทนโดจะเอาอะไรมาสู้ผมครับ Start up 10 วิครับนี่ เฮ้ยนี่ มา ถึงเวลา ปุ๊บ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 จ่อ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 โอ้โหเจาะเจาะเจาะตัว โอ้โหพี่เทพผมไปแล้ว โอ้โห ทำได้แค่นี้เหรอ โอ้โหแม่งดูถูกเฮ้ยดูถูกเพื่อนไม่ได้นะแบบ เอาละครับตัวความเร็วต่อไป Kamen Rider Accel นะฮะคือร่างแรกอะช้ามาก ช้าแบบโคตรช้าแต่ถ้าเป็นร่างสุดยอดมันเร็วมากเลยนะ เราก็เอามาโบกด้วยว่าเป็นเร็วเหมือนกันนะ กาเทคก็มี Clock Up อยู่นะครับกาเทค เดี๋ยวผมจะเล่นร่างสุดยอดเลยนะครับเพราะว่าร่างนี้มันอืดแบบอืดชืดเพราะว่าชนะบอท เก่งสุดไม่ได้ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต <laughs> เอ้ยใจเย็น เอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย มา รู้จักความเร็วป่ะเร็วเท่าเราไหม นายเร็วเท่าเราไหมโอ้โหเลือดลดเป็นน้ำ โอเคปิดฉากได้ถ้าไม่ตรงถ้าไม่ตาย เรียบร้อย กระแทก Clock Up ไม่ทันนะดิโอ้โห Clock Up ไม่ทันนี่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  มันพี่จะเร็วไปไหนเนี่ย เออ เรียบร้อย สำหรับ พูดที่อะไรเนี่ย โอเคตาย ไม่โดนโอ้โห กระโดดทีพุ่งที ย่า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 นี่เห็นแบบเสียงเล็กๆฟัน มาดิครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นลูกพี่ มา เฮ้ย โอ้ยดีนะที่ล้ม ถ้าไม่ล้มเมื่อกี้น่าจะเสร็จมันเนาะ จ้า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 อุ้ยท่านี้แม่งแรงจริงชอบอ่ะ ชอบจริง อย่าตายนะ อย่าตายนะ <laughs> จะกดท่าไม่ จบแม่งเลยแม่งอุตส่าห์มันกดถ้าไม่ตายแม่งไม่ได้เฉย บอกแล้วว่าจะเล่นกับมอไซค์ อะไรเอาละครับถึงคู่เอกของเราครับจังหวะนี้ผมจะจัดการมันเอง เฮ้ย อย่าในเรื่องสองคนนี้บวกกันบ่อยอยู่นะ clock up clock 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 up ไงวะกด clock up ไม่ได้เหรอ พอเอาล่างสุดยอดมา อุ้ยอุ้ย มันแรงไปแรงแรงเกินแรงเกิน ขออีกทีนึง ปั๊บปั๊บอุ้ยเกือบตายโอเคปิดฉากได้ทำไม่ได้โอ้โหไม่ง่ายจัด Hyper Clock Up คู่เอกของเราครับ one two three Rider Kick พนมด้วงนี่คือเรียบร้อย คู่เอกของเรา ต่อให้เลยต่อให้เลยครับต่อให้เลยมา วิ่งอ้อมวิ่งวน เฮ้ยมึงบอทสูงสุดจริงไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยเออ มึงเอาแล้วเอายังไงล่ะกลัวที่ไหนล่ะ โอ้ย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 ใจเย็นลูกพี่ มา คาบุโตะ เชี่ยโอ้โหเรียบร้อยโดนเลยกูไม่ได้พาเก่งเลย อะไรวะ แปลงร่างมาเพื่อให้เขาจัดการล่ะ โอ้โห ระเบิดข้างบนด้วย โอ้ my god เครียดไปเฮียผมจะไม่ ประมาท <laughs> เฮ้ย จะแพ้ไม่ได้นะแพ้เสียหน้าเนี่ย แพ้เสียหน้าเนี่ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น อะไร มันไส้ มันไส้มึงอ่ะมันไส้มึงอ่ะ กูหมั่นไส้มึงชิบหายเลย อุ้ยมาตาสุดท้ายละ มาวัดกันไปเลย ใครจะชนะ มาวัดกันไปเลยไอ้น้องใครจะชนะมายังไงก็สู้ให้เปอร์ไม่ได้หรอก เชื่อยังไงก็สู้ให้เปอร์ ให้เปอร์ครอกอัพไม่ได้ บอกแล้วว่าพี่มันเทพเรียกพี่เลยว่าไอ้เทพ ไอ้เทพเทนโด ไปครับจังหวะนี้ พ่อหนุ่มด้วง ไป สลายเป็นผง คุณย่าเขาพูดเอาไว้ว่า อะไรวะเนี่ย
ส้วมที่นี่เหม็นยังหมาเน่า
อ้าวอยู่ในเมืองฟุโตะครับเมืองแห่งสายลมนะ สวัสดีครับผมกาแท็กครับผมจะมาแก้แค้นพี่ที่พี่เอาที่พี่ฆ่าผมตาที่แล้วนะฮะมาเลยหนุ่มโอเคจังหวะนี้นะ มา เอาดิเอาดิ Excel เหรอ Excel เหรอมาอุ้ยตีไม่เข้าเลยอะไรวะ ทุกคนดูหลอดเลือดดิตีไม่เข้าจริงเอาดิตีไม่เข้าจริง Clock up มาโอ้ยไม่โดนไม่โดน เอ้ยตีโดนนี่ลูกพี่ โอ้โหแม่ง clock up กูเสียฟรีเลยยังไม่ทันได้ตีแม่ง อ่าฮะ ถ้าไม่ตายของผม เอ้า อะไรอ่ะ ใจเย็นใจเย็น อุ้ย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  มา เอาไอ้เหี้ยกูจะกดทำให้ตาย ไม่ทันละ เอ้ยทำอะไรอ่ะ พี่ทำอะไรอ่ะ พี่ทำอะไรทาคุมิ ทาคุมิใช่ไหม กูอะทาคุมิใช่ไหม เออ เดี๋ยวเราต้องอัพ ไม่ได้ไม่ใช่ดิ เราต้องโอ้ ลาก่อนนะพี่ แก้แค้นให้แล้วนี่ ถึงเวลาแก้แค้น Rider Kick มาเลยครับ นี่แน่คิดว่าผมจะโดดใช่ไหมผมโดดเตะอย่างเดียวอ่ะผมไม่โดดสูงผมโดดเตะอย่างเดียวละ
เหมือนมึงเหวอ
สวัสดีครับผมการ์แท็กเองนะ จำผมได้หรือเปล่า
มึงใครเนี่ย
จังหวะนี้ครับมา ฟัน เมื่อกี้ฝ่าย Excel แม่งเล่นผมเละเลยนะเมื่อกี้ เล่นผมเละเลยใช่ไหม จิ้มจิ้มจิ้มไหมจิ้มไหม เอาไม่ใช่ดี Excel นี่หว่า <laughs> มันคนละตัวแล้วไอ้เหี้ย กูลืมเลยจำไม่ได้ละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรตานี้เตะผมไม่ได้ไม่ถุย แต่กูไม่ได้แม้แต่ปลายขนกดผิดแล้ว มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีครับ ลาก่อนพี่มีเรียบร้อย Rider Kick Rider Kick แบบเสียงหลอนๆเนี่ยเหมือนแบบ ไอตัวร้ายๆอ่ะ Rider Kick นี่ครับกาแท็กครับมาแก้แค้นนะครับแก้แค้นให้ผิดตัวนะครับอันนี้มาแก้แค้นให้คาบุโตะนะครับพูดผิด นี่มาแก้แค้นให้คาบุโตะแล้วนะเทนโดฉันมาแก้แค้นให้ได้แล้วนะเฮ้ยนายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง NTP Channel ด้วยนะ เอาละครับมาตอนนี้อยู่ในโบสถ์นะครับ ใครจะมาแต่งงานเนี่ย เอ้ยดาบกับดาบอะเรื่องปะ รู้จักวิชาดาบผมมาเก่งสุดเลยสาซอสเนี่ย กัด อุ้ยอุ้ย ครอกอัพ ครอกอัพไม่ได้ ครอกอัพ มาครอกอัพ ตายตายตายสถานเดียวตายสถานเดียวตายสถานเดียว ตายสถานเดียว มันใช้ท่าอะไรวะจำไม่ได้ ตายซะ นี่ Rider Scratch มา ผมในเรื่องผมชอบตัวนี้นะมันฮาเลยครับ มันคนละขั้วกับคาบุโตะนะ นี่เนี่ยนี่เนี่ยแต่สุดท้ายอ่ะเป็นเวิร์มอ่ะโอ้โห my god ตอนมันโดนแบบ ผมโคตรสงสารมันเลยวะไอคนเนี้ย แต่ตัวนั้นตบตัวม้วนตัวประตังหัวนะ เอาสดาบสั่นเลยเราต้องพยายามถอยห่างนะ Excel มันแปลงร่างแล้วเราต้องไป ไอ้ร่างนี้ไม่โหดจริงบอกเลย อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะซาซอส ป้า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 มันฟันข้างบนแล้วมันฟันยังไงแล้วนั่นอ่ะ โอ้ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแรงมากมันแรงมาก เดี๋ยวต้องหาจังหวะก่อน เอ้า อะไรอ่ะ clock up clock up แล้ว clock up แล้ว clock up clock up ตาย ตายตายด้วยร่างสุดยอดไอ้เหี้ยไม่ได้ ทำอะไรอ่ะ กูอะทำอะไรเนี่ย อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชิบหายละ clock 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แสบดักหน้า แสบดักหน้า โอ้ยเชี่ยแม่งฉลาดว่ะ เฮ้ยมันทำไมมันสู้มันไม่ได้ปะ Clock up รู้จักไรเดอร์แห่งความเร็วเปล่าไอ้น้อง ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องมันจะหมดแล้วไอ้น้อง โอ้โหกูสู้มันไม่ได้เลย ดูดิขนาดร่างแรกอะยังสู้ไม่ได้อะอะไรวะ เอ้ยซาซอสมึงอย่าจะแพ้ไม่ได้มันจะเสียประวัติกูนะเว้ย จะแพ้ไม่ได้มันจะเสียประวัติเพราะว่าผมเล่นชนะตลอดเลยไง ใช่ไหม มา แบบนี้ก็เข้าทางผมสิจ้าแบบนี้ก็เข้าทางผมที่ จบเกมฮะซาซอสเป็นฝ่ายชนะนะครับ มาดีแสบนะมึงอ่ะ Excel แสบนะ เกือบเอาตัวไม่รอดแล้วไง <laughs> ไอ้เชี่ยเอ้ย Excel แม่งแรงมากร่างสุดยอด รู้จักไรเดอร์แห่งความเร็วเปล่า เนี่ยไรเดอร์แห่งความเร็วของแท้นะเว้ย คุณปู่เคยถุย คุณปู่เคยพูดเอาไว้ว่า
เหมือนมึงเหวอ
My name is